สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้เลี้ยงทีมงานที่เอ่อชาวบ้านมาเตรียมงานนะคะ วันนี้เนาะก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีขนมจีนนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ข้าวเนาะนะคะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
ร้อนต้องกินน้ำเย็นเย็นชื่นใจชื่นใจ
น้ำเสิร์ฟน้ำเย็นๆนะ โอ้โห น่ารักมากนะ เสิร์ฟน้ำเย็นๆนะคะ น้ำเรา
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
อะไรไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับ ไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับก็แค่นั้นก็จะรู้กันว่าอร่อย
พี่แอนทำเองกับมือใช่ไหม
หนูทำกับมือเลยเหรอ
พี่เสือขำเลย
คนทำก็ว่าอร่อยแล้ว
ทำก็สุดฝีมือแล้วล่ะ
อืม
ข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยก็มา
มาหรือยังช่วย
ไม่เรียนว่าทุเรียนในตู้เย็นเอาทุเรียนมากิน
มือไม่มาเอียดได้ตุ้มเอาบ้านอะไร
แห้งเอาอยู่บอกคุณเลยแห้ง
เสื่อมบ่
ต้มให้ไปเอาเองนะไม่จ้อยเอาอยู่บอก
มันต้มมันได้มากับมันก็ขวดก็แซ่บได้
แซ่บ
กินขวดได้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 กวนอยู่ในตู้เรา
ไม่เอาต้มปลาป่ะ ไม่เคยซ้อมนะสิ
ไม่เคยซ้อมไม่เคยทำ
ต้องพาต้องพาเขาซ้อมนะคืนนี้พรุ่งนี้
เขาอยู่โจ้
เลิกงานปุ๊บพาซ้อมเลยคืนนี้
โอ้ยมะนาวอะไรลูกใหญ่โต มีหัวไหมป่ะ เออต้องถามว่าใครชอบหัว เพราะว่างั้นเดี๋ยว
อย่าชอบเลยหัวน่ะ อย่าชอบเลย
มากหัวละมากหัวละถ้าเรา
อ่า ทานเยอะๆนะคะ ทานเยอะค่ะ
คือเฮล อะไรคือเฮล
เราต้องเราต้องจับหน้าผู้ใหญ่ฮะ
โอ้โห ขอบคุณพี่แอนนะครับที่เราให้ทาน อร่อยมากเลยพี่ โอ้มีเสือคำใหญ่เลย
คอนเทนต์นี้มีเล่นตลอดนะคอนเทนต์นี้ คอนเทนต์นี้มีเล่นตลอดนะจะเจอหน้าเมื่อไหร่ เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
สุดยอดเลยพี่
อ่านี่นี่มาแล้วมายื่นมายื่นมายื่น
กินน้ำยาขนมจีนเลยไหม
ไม่นึกว่าพี่แอนจะทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
ถ้าไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะ
ตำแบบโลกๆลนๆเอาแป๊บเดียว
ขนาดทำลกๆลนๆนะนี่อร่อยขนาดนี้
ยี่สิบนาที ขนมจีน
อืม
ทำข้าวอร่อยฮะจะหา
วันนี้ต้อง
แฟนให้พี่จะหาแฟนให้จะหาแฟนให้
วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอานะ
เอาไม่ใช่ไม่เอา
เอาที่ว่า มีบ้านมีรถ
นะ
มีนี่ไหมแม่มีนี่ไหม
เอานี่ไม่เอา
เอานี่ไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าชาวบ้านดูแลดี
ผมมีพี่ชายคนหนึ่งเป็น
มือ มือ มือ
พี่ชายคนหนึ่งนะครับ
มีรถ
แม่มีพี่ชายคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยอยู่บ้านนนทไทย แต่เมียเขาแก้ไอ้ตายไปแล้วสอง
ไม่รู้ใครที่สามนี่ใช่ไหม
ไม่รู้ใครเป็นคนที่สามเลย เอาหยอกๆนะครับหยอกๆนะ
หยอกหยอก
หยอกๆครับ
แต่แต่เอาจริงนะ
เอาจริงครับเอาจริงเอาจริง
อะไรบ้างไก่จะเป็นคนที่สาม
โอ้โห
แกไม่กินผงชูรสย่าแกกินผงชูรสแกบวม
ไม่ป้าป้าอ้วนไม่มาอ้วนไปข้างนอกแล้ว ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวงานบุญที่บ้านทางกับข้าวจะให้พี่แอนไปทำให้ทานทีนี้ เอาพี่แอนเนาะ
มันจะได้กินเหรอคะ
เดี๋ยวยกให้ย่านะว่าไปเก็บต้นปอเทือง เก็บจริงๆนะ เก็บ
ข้างนอกข้างนอก ข้างนอก จริงนะ
โอ้ยนี่ก็ตอนลง
ต้นลุงแท้
ตอนลง
พี่มันเป็นปุ๋ย ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่แก่ มันอ่อน เหยียบได้เลยค่ะ รถเหยียบได้เลย
มาแล้วน้ำแข็งมาแล้ว
ว้าว ถังน้ำแข็งเรามาแล้ว
น้ำแข็งมาแล้วเหมือนรถมาลำรถมาลำมาบอกมาลำ
ดีใจมากเลยรถน้ำแข็งมา
เมื่อก่อนตอนเด็กนะพี่ จะมีหนังมาฉายที่หมู่บ้านใช่ไหม เป็นเด็กอะวิ่งรถรถหนังวิ่งผ่านดีใจฮะจะได้ดูหนัง เออวิ่งวิ่งตามหลังรถอ่ะ
ดังเข้าสองบ้าน
ของเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวของเฮา ของเฮาเดี๋ยวจะเอาลงสักถัง
ก็ลงมาก่อนนะก่อนลงสิบก่อนถังยี่สิบถัง
เขาคือฮัมมี่เนี่ยเนาะ หมดแล้วเนี่ยที่เขาแค่ไม่ว่าพี่เชื่อมีนะ
มือใดมันแล้วนะ
มุริเกา
เดี๋ยวพอดี
ยาวเลย อืม
ใครยุ่งมันยังเปิดก่อนเส้น
จะเป็นคือจังหวะเลย อืม ความจำความจำเขาไว้
เอาที่น้อยอยู่อ่ะ โอ้ อันนี้ทีมกับพี่น้องจะซ้อม กับพี่เจพี่เจมันก็ตั้งใจซ้อมนะ
เจกันเจกับฟอนกันบ่
ปีหน้าก็ได้น้อยงาน
เสื้อขาว ลงอยู่บ่ลูกนี่นะ
ลง
ลูกนั่งเด็กอยู่ประจำ
ใครจะรำป้อมเหรอ ฮะ ฟังผิดหรือเปล่า
เสื้อขาวกับสิ้นอะไรย่า
หรือแม่มือหาไผ่ดินมาจากมาเฮ้อ มันมือหามันจะไม่ได้มืออีกแล้วมันเปิดก็มือเข้าไป
อะไรคือบนหนังลมเย็น เอาต้มมันเมื่อผู้ใหญ่บ้านนั่นนี่ ต้มหมูหกสิบสองไม่ใช่เหรอ
อืม
ใครจะมายกมือขึ้น
มาหมดนี่แหละ
อยู่ในนี้มาหมดเลยจดชื่อเลย
ค่าตัวแพงนิดนึงนะแม่ค่าตัวแพงนิดนึงนะ
มานี่แหละต้องรำหมดคน
ชื่อไหนก็มี
ลำเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้หกสิบสอง
มันไม่พอแล้วนี่มันไม่พอหกสิบสอง
เวลาเลยเหรอเนี่ย กี่โมง
เดี๋ยวเอา
ตอนเย็น
บ้านตอนเย็นมาไหม
ไม่ไม่ดูก่อนว่าเจ้าภาพเขาจะมาถึงตอนไหนเดี๋ยวดูนะ เจ้าภาพเพื่อนมาเอง
เมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
อ้าว
เดี๋ยวจะพามานะ
เรื่อง
จะได้มาแล้วมาดูตอนแรกละ
ดอกคือไว้เรื่อง
ยกไปเอามันเอามันแล้ว อืมพอแล้วก็ก็เสาไป
ไม่รู้ แต่เราจะต้องน่าจะต้องมี
น้อยถ้ามีเยอะก็จะไปซื้อ ตำแจวตำแจว
คุณยายออกซี่นี่แหละ
อืม
ถ้าคุณยาย
อืม ข้าวแบบนี้มันข้าวมันงาม พอเป็นสีแล้วมันไม่มีใครเห็นมันเป็นรถข้าวรถสี
แต่ตอนนี้เออเสียงไม่
เพราะว่าเป็นสีมามา มันจากมันข้าวรถเกี่ยวเนี่ย
ขายเข้าไป
เต็มดับดับเลยค่ะ
ข้าวเจ้า เอาเจ้ามา ที่ว่ากระสอบเนี่ย
โลละห้าสิบบาทโลนึง
ไม่เป็นข้าวตัวนี้มั้ง
อันนี้เขาเขาไม่เข้าเก้าเก้า
เสื้อพื้นขาวเด้ออย่าเอาพื้นสี พื้นที่แม่ใส่นั่นแหละ
รับให้พี่ดูก่อนดิจะผ่านไหม
อร่อยไหมคะ
ฮะ
กับข้าวมื้อเที่ยง
นี่เป็นพี่นี่เป็นพี่นี่เป็นน้อง ครับ
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ก็ดูหน้า
อร่อยไหมคะ
พี่แอนทำกับข้าวอร่อยมากเลยครับ
อะไรผ้ามาลานหลังเสื้อ
ขอบคุณนะครับพี่แอน
ค่ะ
เดี๋ยวมีงานบุญที่บ้าน
ขอบคุณป้าไทยบ้านค่ะขอบคุณป้าไทยบ้านนะคะที่ทำกับข้าวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีงานบุญที่หมู่บ้านจะไอจะจ้างพี่แอนไปทำกับข้าวให้ทานนะ
อ้าว
โอ้เอาอีกแล้วนะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เจ้าเจ้าภาพต้องบอกเจ้าภาพ
อ๋อ
คุณป้ายุพาอยู่ฮ่องกง
อ่าคุณป้ายุพาอยู่ฮ่องกงอ่าคุณคุณยุพาฮ่องกงค่ะ
เป็นเป็นอาหารให้ออกอาหารให้
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ยุพาขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมี
เออนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี